แล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ
ออกอีเวนท์ที่ไหนนะคะ "จุง อาเชนไอดินค่ะ ก็ต้องร้องเพลงนี้แหละค่ะ แล้วแต่ดาวประกอบซีรีส์วายชื่อเดียวกัน ก็เล่นเองร้องเองนะคะ ยอดวิวนี่ทะลุ 4 ล้านในเวลาแค่ 2 เดือนค่ะ เกินคาดค่ะ จากที่แรกๆเนี่ยจุงเขาคิดไว้ว่าถ้าได้ยอดวิวสัก100,000ก็โอเคแล้ว พอรู้ตัวว่าเป็นน้องใหม่ในสังกัดค่ายใหญ่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นดาราหนุ่มวัย 21 ปีที่ทักษะหลากหลายนะคะ มีโอกาสเข้ามาเยอะให้ได้พัฒนาตัวเอง อย่างภาพที่เห็นก็เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าที่ได้พิสูจน์ฝีมือค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นบอยกรุ๊ปมาก่อนนะคะ และยังเกือบก้าวเข้าสู่วงการไอดอล ครั้งที่ไปแข่งขันรายการเอเชียซุปเปอร์ยังที่จีน แต่ถูกส่งตัวกลับบ้านด้วยสถานการณ์โควิด -19 นี่เป็นสิ่งที่ "จุง อาเชนยังคาใจค่ะกับฝันเป็นไอดอลที่ไม่ได้สานต่อ แต่จุงก็กลับมาฝึกเต้นนะคะ เพื่อเก็บทักษะศิลปินที่เคย train ที่จีนเอาไว้ติดกับตัวค่ะ เพราะว่าอยากจะไปให้สุดทุกทางค่ะ
เป็นแค่แบบ นักแสดงแล้วก็เล่นไปแล้วก็แบบทำอย่างอื่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบรู้สึกว่า อยากสุดทุกทางเลยอะแบบอยากทั้ง แสดง อยาก ทั้งร้องทั้งแบบจริงๆก็อยาก perform ถ้าเป็นไปได้ก็อยากขึ้น stage อะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็เหมือนก็จินตนาการภาพตัวเองมาตลอดว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งเรา อยากจะขึ้นเวทีใหญ่ๆจังเลยแบบอยาก เจอคนที่เขารักเราคนที่แบบเขาสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็เหมือนแบบโควิดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจอ พวกเขาเยอะ
ไม่แค่และนิ่งไป เป็นเหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอยู่ซ้ำๆแค่นั้นไม่มี
แม้ฝันเป็นไอดอลถูกปิดประตูไปนะคะ แต่ก็มีประตูบานใหม่ในวงการซีรีส์ไทยเข้ามาแทนค่ะทำให้ "จุง อาเชนได้เดินต่อในเส้นทางนักแสดง แล้วก็นักร้องเดี่ยวนะคะ หวังว่าความสามารถทุกอย่างจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอนค่ะ แฟนๆเขาเยอะมากเลย ส่วนช่วงนี้ค่ะ จับไมค์บ่อยขึ้นหน่อยเพราะว่ามีเพลงเดี่ยวของตัวเองจริง ๆ แล้วมาเสิร์ฟแฟนๆ ก็ชวนให้คิดถึงบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ ก่อนโควิด -19 เนี่ยเคยไปร้องให้แฟนคลับในหลายประเทศได้ฟังในแฟนมิทติ้งกับซีรีส์แจ้งเกิดเดือนเกี้ยวเดือน 2 นะคะ ตอนนั้นไปมาแล้วค่ะ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์เมียนมา ยอดผู้ติดตาม IG ที่สูงขึ้นถึง 1 ล้านกว่าของนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ จึงไม่ได้มีแค่ฐานแฟนคนไทยเท่านั้นค่ะ